ตรงนี้เนี่ยเป็นของช่อง7เป็นของทีมงานเป็นของนักแสดงทุกๆคน แล้วก็ขอบคุณแฟนคลับด้วยนะคะ
อย่างนี้ได้รางวัลอย่างนี้แล้วกดดันไหม CHeer
ก็ไม่กดดันค่ะ ถือเป็นสิ่งที่ดีที่มีคุณค่ามากๆกับชีวิตการแสดงของ CHeer ค่ะ คือทำให้ความเหนื่อย
อืม
ความตั้งใจ ความอดทนที่เรามีทุกๆอย่างที่เราทุ่มเทลงไปเนี่ย มันเป็นผลกลับมาที่ดีที่มีคุณค่ามากๆเลยค่ะ
อืมอย่างนี้เนี่ยพอเล่นเล่นแนวบูเราได้รางวัลนี้ต่อไปนี่อีกหน่อยจะเป็นราชินีคิวบูไหม
โอ้ถ้าเป็นอย่างนั้นได้ก็ขอบคุณมาก <laughs> ก็ยังไงแล้วนะคะ ก็พอได้อย่างนี้ปุ๊บเนี่ยก็อยากจะมีลูกคาดภาคต่อจังเลย อยากมีคมแฝก 3 <laughs> ไม่กลัวแล้วค่ะ
อืม ไม่กลัวเจ็บไม่กลัวเจ็บใช่ไหม
ได้สิ่งนี้มามันคุ้มค่ามากๆค่ะจริง
อ่าคุ้มค่ากับที่หลังจากที่เราเดี้ยงไป
<laughs> ก็ชื่นใจ <laughs> ชื่นใจค่ะ
อืมอืม
ก็อาการบาดเจ็บถือว่าเป็นผลข้างเคียงมากกว่าก็ไม่เป็นไรค่ะ ไม่เข็ด แล้วก็ดีใจที่รางวัลนี้ได้มาจากละครเรื่องนี้ค่ะ
ฝากอะไรถึงแฟนๆไหมครับ
ก็อยากขอบคุณแฟนๆทุกๆคนนะคะ ที่ให้การตอบรับกับละครของเรานะคะ เรียกได้ว่าคือพี่น้องคมแฝกลูกคาดทุกๆคนดีใจมากๆที่ทุกๆคนเนี่ยให้การตอบรับที่ดีอบอุ่นมากๆค่ะ แล้วก็ขอบคุณสำหรับรางวัลนี้ด้วยที่มอบให้ CHeer ค่ะ
โอเคขอบคุณคร
ขอบคุณค่ะ คั่ะ
บ